สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เรามาถึงชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก ธันวาถึง สิบสี่ มกรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูในช่วงเดือนมกราคมนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรผ่านไพ่บ้าง มาดามขออนุญาตชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูทุกท่านขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูในช่วงเดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรผ่านไพ่บ้าง มาดามจะใช้ศาสตร์ไพ่ยิปซีในการพยากรณ์ จะพยากรณ์แบบไพ่เล่าเรื่อง ใบแรกนะคะ ได้ไพ่ สิบไม้เท้าไพ่สิบไม้เท้าในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยคุณแบกรับภาระเอาไว้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ มีปัญหามีความเครียด บางคนมีปัญหาเยอะ บางปัญหาหนี้สินอีลุงตุงนาง บางคนไม่ได้มีปัญหาหนี้สินก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานที่สะสาง ไม่รู้จักจบสิ้น ปัญหาบางคนก็ ปัญหาเกี่ยวกับภายในครอบครัวที่คุณจะต้องแบกรับเอาภาระต่างๆภายในครอบครัวไว้แต่เพียงผู้เดียวนะคะ หรือบางคนก็อาจจะเป็นปัญหาที่คนโน้นคนนี้เอามาสุมไว้ที่คุณคนเดียวก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าสิบไม้เท้ามาดูไพ่ใบต่อมาจะบอกอะไรต่อเกี่ยวกับสิบไม้เท้าบ้าง ใบต่อมาได้ไพ่ สามเหรียญ สามเหรียญความเครียดของคุณมาจากเรื่องงานนะคะ ปัญหาที่สะสมหรือว่าปัญหาต่างๆที่เอ่อสุมอยู่เนี่ยคือเรื่องงาน งานที่เป็นความสามารถเฉพาะทาง งานที่คุณโดดเด่น มันอาจจะเป็นการที่เรียกว่างานเยอะจนคุณสะสางไม่ทันนะคะ หรือบางทีอาจจะเป็นการที่เรียกว่าถูกโยนกองจากเพื่อนร่วมงาน จากคนรอบๆตัวคุณจากเจ้านายหัวหน้างานก็ได้ ให้เอาปัญหาต่างๆ หรือเอางานต่างๆ เอาภาระต่างๆ มาสุมอยู่ที่เพียงแต่คุณคนเดียว มันจึงทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่ามันหนักเกินไปไหม มันเครียดไหมนะคะ ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนู คุณต้องค่อยๆเคลียร์ทีละเปาะไป ให้มันเบาบางลงไป ไม่ใช่ว่าจะพยายามทำทีเดียว ให้มันเสร็จพร้อมกันทุกอย่าง มันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยาก ไพ่ใบต่อมาบอกถึงการที่เรียกว่าห้าไม้ห้าไม้เท้าห้าไม้เท้าความคิดความอ่านของคุณอาจจะไม่ค่อยเหมือนใครนะในช่วงเดือนมกราคมอาจจะเป็นความคิดที่มีความคิดสร้างสรรค์เหนือผู้อื่นก็ได้หรือต้องระมัดระวังการขัดแย้งกับผู้อื่นในเรื่องการทำงานบางคนบางทีคุณอาจจะโดดเด่นมากเกินไปก็จะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าขัดแย้งกับคนร่วมงานด้วยกันหรือบางทีองค์กรเอ้ยเอ่อธุรกิจของคุณโดดเด่นเหนือคนอื่นก็อาจจะถูก คู่แข่ง หมั่นไส้อาจจะมีการบางคนอาจจะมีปากเสียงบางคนอาจที่จะมีเอ่อถูกกลั่นแกล้งได้นะคะเพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนมกราคมเนี้ยชาวราศีธนูเองก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยแม้กระทั่งเรื่องคำพูดคำจาที่อย่าไปขัดแย้งกับใครมันจะมีปัญหามาถึงตัวคุณอยู่บ่อยๆในช่วงเดือนมกราใบต่อมาได้ ราชาราไม่ใช่อัศวินไม้เท้านะคะ อัศวินไม้เท้าบอกถึงการที่เรียกว่าเป็นช่วงของการไม่ค่อยได้อยู่ติดที่มีเรื่องเดินทางบ่อยมากในช่วงเดือนมกราคมนี้สำหรับชาวราศีธนู แต่เป็นช่วงมีเสน่ห์ของคุณนะดังนั้นนะคนโสดก็จะมีคนเข้ามา คนที่ไม่โสดก็จะมีคนมาคุยด้วยอีก เพราะฉะนั้นก็ต้องดูดีๆด้วยคุณอาจจะมีปากเสียงกับคนรักของคุณก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณมัวแต่ไปพูดไปคุยหรืออาจจะไปให้ความสนใจคนอื่นมากกว่าเขาก็จะทำให้คุณมีปากเสียงกับ คนรักของคุณคู่ครองของคุณได้ ในช่วงของเดือนมกราคมชาวราศีธนูมีเสน่ห์ดังนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าบางคนบริหารเสน่ห์กับเพศตรงข้ามบางคนอาจจะบริหารเสน่ห์กับเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ที่สนับสนุนเราได้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ใบต่อมาได้ไพ่สองถ้วยสองถ้วยเขาบอกว่าเป็นช่วงมีเสน่ห์แล้วอะยังไงก็มีคนเข้ามาคนโสดมีคนเข้ามาแน่ๆคนมีคู่ก็หนีไม่พ้นนะมันจะมีคนเข้ามาแล้วไม่เข้ามาคนเดียวนะเข้ามาค่อนข้างเยอะ จะมาสร้างปัญหาให้กับคุณ จะมาก่อปัญหาให้กับคุณให้คุณรู้สึกเครียดการมีเสน่ห์จริงๆมันน่าจะดีใจนะมีคนมามาลุมรักเราเยอะแยะแต่คุณจะเครียดซะมากกว่าเพราะว่ามันเริ่มรู้สึกมันมีข้อเปรียบเปรียบเทียบเยอะ อันนั้นก็ดีอันนี้ก็ใช่อันนั้นก็ชอบมันทำให้ตัดใจจากอันใดอันหนึ่งไม่ได้เด็ดขาดมันเหมือนกับคุยไปด้วยกับทุกๆสิ่งทุกๆคนที่เข้ามาเลย ใบต่อมาได้ อัศวินดาบอัศวินดาบถ้ามาพูดถึงเรื่องงานมีคนให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนงานคุณแบบลับๆนะคะไม่เปิดเผยตัวช่วยโดยเสน่หา ในที่นี้เขาบอกว่า เอ่อ ช่วงเป็นช่วงของเดือนที่ต้องเหนื่อยหนักหน่อยเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะยิ่งเป็นอัศวินดาบ งานที่คุณทำเนี่ย อาจจะต้องเหนื่อยอาจจะต้องออกไปพบปะเจอเจอผู้คนอาจจะเป็นความสามารถเฉพาะทาง คุณจะมีความรู้สึกว่าโอ้ช่วงเดือนนี้เริ่มต้นปีมาปุ๊บนี่มันอะไรนักหนางานเยอะแยะเต็มไปหมดแต่บอกได้เลยว่ามีงานทำดีกว่าไม่มีงานทำนะคะใบต่อมา ได้ไพ่แปดถ้วย แปดถ้วยก็บอกว่า ระวังอารมณ์ของตัวเรา เป็นช่วงจังหวะที่อ่อนไหวง่าย คล้อยตามง่าย แล้วมันจะทำให้คุณเนี่ย ถ้าเกิดไปมีปากมีเสียงกับ คนที่มีระดับสูง สูงกว่าคุณเหนือกว่าคุณปุ๊บเนี่ย คุณอาจจะทิ้งงานเลยนะ ถ้าหรือว่าบางทีอาจจะมีปากเสียงกับเพื่อนฝูง ลูกน้องบริวารด้วยกัน แต่ในที่นี้เจ้านายเกิดไปพูดเหมือนทำนองเข้าข้างอีกคนหนึ่งปุ๊บเนี่ย คุณจะทิ้งกลางคันแล้วแบบไปแบบไม่เหลียวหลังเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการงานอีกนิดเดียวมันก็จะประสบความสำเร็จแล้ว อดทนอดกลั้นให้มากๆ มันถึงจะประสบความสำเร็จ ถ้าขาดความอดทน คุณจะต้องเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ตลอดเวลา แต่ถ้าเป็นเรื่องความรักในที่นี้เขาบอกว่า เอ่อ ชาวราศีธนูหรือลัคนาธนู อาจที่จะ มีเกณฑ์นะ ด้วยความมีเสน่ห์ของคุณเนี่ย คุณอาจที่จะทิ้งคู่ครองคุณแบบ มันมีเรื่องเหมือนเหมือนเหมือนมาถึงทางตันละ หาทางไปไม่ไม่ออกละ มันเป็นทางตันและสุดสุดทางของคุณละ ก็อาจจะมีการเลิกลากันแบบชนิดไม่มองหน้ากันอีกเลย แล้วก็ไม่มีการหันหลังกลับมาหากันอีกเลย ในครั้งนี้ อาจจะเป็นตัวคุณที่เป็นแบบนั้น หรืออาจจะเป็นคู่ครองของคุณที่เป็นแบบนั้นก็ได้ ดังนั้นเนี่ยในช่วงของเดือนมกราคม คุณอาจจะมีปากเสียงกับคนรักกับคู่ครองของคุณเกิดขึ้นได้อยู่บ่อยๆนะคะ ใบต่อมาได้ไพ่ Justice Justice ก็บอกถึงการที่เรียกว่าทำอะไรต้องซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา ในที่นี้เขาบอกว่าถ้าเรื่องงานก็ต้องมีความซื่อสัตย์นะ อย่าอย่าตุกติกอย่าหมกเม็ด อย่าเอารัดเอาเปรียบใคร มันถึงจะทำให้คุณก้าวหน้าได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องงาน เรื่องงานในที่นี้เขาบอกว่า เออไม่ใช่ เมื่อกี้เรื่องงานไปแล้ว เรื่องความรักนะคะ เรื่องงานเนี่ยทำอะไรอย่าตุกติกอย่าหมกเม็ด ถ้าถูกจับได้คุณอาจที่จะเจอแรงกระทบนู่นนี่นั่น แล้วคุณจะออกจากงานโดยแบบ ไม่อยู่ต่อละ หรืออยู่ต่อไม่ได้ เพราะว่ามันจะมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้น แต่ถ้าเป็นเรื่องความรัก เป็นเรื่องความรักมีเกณฑ์ของการที่จะเลิกลากันนะคะ มีเกณฑ์ของการที่จะเลิกลากันเกิดขึ้นสำหรับใครที่มีคนคุยอยู่แล้ว หรือมีแฟนอยู่แล้ว หรือมีคู่ครองอยู่แล้ว อาจจะมาถึงการที่เรียกว่าถึงทางตันละ เป็นอะไรที่ ทะเลาะมีปากเสียงกันอยู่บ่อยๆ แล้วเป็นจังหวะที่มีเสน่ห์มีคนเข้ามาให้เราเลือกหลากหลาย มันจึงทำให้มีโอกาสที่เรียกว่าเลิกลากันได้ แต่ในที่นี้มันมี justice เกิดขึ้นสำหรับบางคนที่มีความซื่อสัตย์ กับคนในครอบครัว มันก็จะทำให้คุณข้ามผ่านตรงจุดนี้ไปได้นะ คุณก็อาจที่จะต้องใช้ความอดทนค่อนข้างมาก พยายามทำความเข้าใจ และพยายามปรับความเข้าใจต่อกัน มันก็จะทำให้คุณเนี่ยพยายามประคับประคองให้ข้ามผ่านเดือนนี้ไป คุณก็จะอยู่ด้วยกัน ไปต่อได้นะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะมีปากเสียงกัน อาจจะมีเรื่องทะเลาะกันเกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมนี้แน่นอน ใบต่อมาได้ไพ่ เอ่อหนึ่งเหรียญไพ่หนึ่งเหรียญเขาบอกว่ามีเกณฑ์ของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ เพื่อเป็นการเสริมรายได้หรือสร้างรายได้ใหม่ๆขึ้นมาแต่ถามว่าดีไหมมันเป็นการเริ่มต้นเรียกว่ามีรายได้เสริมเข้ามาแล้วกันแต่ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะยังไม่เป็นกอบเป็นกำยังได้แบบ สนุกสนุกไปก่อนนะคะ ใบต่อมาได้ไพ่สิบเหรียญไพ่สิบเหรียญในที่นี้เขาบอกว่าทำไปสักพักหนึ่ง ต้องทำไปสักพักหนึ่งพอสักประมาณปลายปลายเดือนมกรา งานของคุณจะเข้าที่เข้าทางจะทำให้ครอบครัวของคุณเนี่ยได้รับความสุขความสะดวกสบายมีความอุดมสมบูรณ์เพิ่มมากขึ้นเงินทองไม่ขาดมือนะคะไม่ว่าจะเปกับลูกกับหลานเปกับคู่รักคนรักของคุณคุณก็สามารถทำได้จะเหลือกินเหลือเก็บได้ก็รู้ ขึ้นอยู่กับตัวคุณว่าคุณรู้จักแบ่งเก็บคุณก็จะเหลือกินเหลือเก็บนะคะบางคนก็อาจจะไปซื้อเป็นอสังหาริมทรัพย์เก็บก็ได้ ใบต่อมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าคุณจะมีความสุขน่ามากเลยนะในช่วง ปลายเดือนนะคะปลายปลายเดือนมกราเนี่ยมันได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆบางคนได้เริ่มต้นรักใหม่บางคนได้เริ่มต้นงานใหม่หรือบางคนเริ่มต้นทั้งรักใหม่ทั้งงานใหม่เลยแล้วก็จะทำให้บางคนเนี่ยอาจจะเลิกกับรักเก่าแล้วเริ่มต้นรักใหม่แล้วเป็นการลงเอยได้อย่างรวดเร็วด้วยนะ อาจจะตกลงปรงใจกันได้อย่างรวดเร็วแล้วมีเกณฑ์แต่งงานกันเลยเหมือนอาจจะพูดจะคุยกันมาสักพักหนึ่งนะแล้วรู้สึกว่าคนเก่าไม่โอเคกับคุณแล้วแหละ ก็มีการเลิกลากันไปและอาจจะมีการลงเอยกับรักใหม่ได้อย่างรวดเร็วในบางคนแต่บางคนไม่ได้มีใครโสดอยู่ก็มีเกณฑ์ของการที่จะได้แต่งงานในช่วงเดือนมกราคมแต่ถ้าเป็นเรื่องการงานอาจจะมีเกณฑ์ของการเริ่มต้นงานอะไรใหม่ๆแล้วประสบความสำเร็จได้ในช่วงปลายปลายเดือนนะคะช่วงต้นเดือนอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ปลายเดือนจะดีขึ้น ใบต่อมาเขาบอกว่า เออในได้เจ็ดดาบเจ็ดดาบในที่นี้เขาบอกว่าคุณอาจจะถูกมองว่าคุณเป็นคนค่อนข้างที่จะเจ้าเล่ห์นะคะหรือในที่นี้ระมัดระวังการถูกขโมยซีนการถูกแย่งซีนการถูกมาล้วงความลับเอาเอ่อเอาความลับของคุณออกไปนะคะหรือบางทีระวังการถูกขโมยไอเดียของตัวคุณด้วยบางคนนะชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูบางคนระวังเรื่องการของหายลักเล็กลักเล็กขโมยน้อยหรืออย่าไว้วางใจลูกน้องบริวารมากเกินไป อาจจะมีการตุกติกเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นต้องเอ่อ ต้องอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะมาดูไพ่สรุปปิดจบให้เราจะใช้ไพ่เมเจอร์สรุปให้สามใบนะคะ ไพ่เมเจอร์สรุปว่าอย่างไรบ้างใบแรกได้ The Star ใบที่สองได้ อ่า Magician นะคะ ใบที่สองได้ Magic เอ่อไม่ใช่ใบที่สองมันจะเป็นไพ่ เป็นไพ่คล้ายๆ Magician เป็นไพ่ของเอ่อคนเก่ง คนฉลาดนะคะวิว ไพ่ใบสุดท้าย แฮงแมน ในที่นี้ต้องบอกก่อนนะสำหรับผู้ที่เกิด ราศีธนู ในช่วงของเดือนมกราคมเนี่ยคุณมีความโดดเด่น บนความโดดเด่นของคุณเนี่ย คุณอาจจะโดดเด่นเรื่องงานจ็อบมากกว่างานประจำ ใครที่ทำงานประจำอย่างเดียวจะไม่ค่อยมีความโดดเด่นต้องบอกแบบนี้เลย มันเหมือนจะย่ำอยู่กับที่แต่ถ้าใครที่ทำงานฟรีแลนซ์ต่างๆงานจ็อบจะเยอะมากอย่าลืมนะต้นต้นปีมกราเนี่ยขนาดมาดามเป็นหมอดู เป็นช่วงที่จะมีอีเวนต์เยอะนะคะเป็นช่วงต้นปีไม่ว่าจะมกรากุมภาเนี่ยอีเวนต์จะเยอะแล้วมีนาเมษามันจะค่อยๆเพลาลงไป เพียงแต่ว่าเราจะรับหรือไม่รับอันนี้มันขึ้นอยู่กับตัวเราแต่งานจ็อบเนี่ยจะมีเข้ามาเยอะมาจากความรู้ความสามารถเฉพาะตัวของคุณนะคะเป็นงานที่มีความรู้ความสามารถเฉพาะตัวแล้วจะมีงานจ็อบเข้ามาแบบไม่ขาดมือมีความโดดเด่นในเรื่องการทำงานมีคนสนใจมีคนในด้านคำพูด คำพูดคำจาของคุณก็มีคนสนใจ ย้ำคิดย้ำทำกับสิ่งที่คุณทำให้เกิดความชำนิชำนาญให้มากๆมันจะทำให้คนสนใจคุณมากยิ่งขึ้นเพราะเขาจะมองว่าคุณเป็นคนที่มีความรู้เฉพาะทางในด้านนี้อย่างช่ำชองนะคะก็เรียกได้ว่าใครที่คิดจะออกจากที่เดิมก็ยังออกไม่ได้อยู่ดียังติดข้อสัญญาต่างๆหรือใครที่คิดว่าจะเลิกกับแฟนหรืออยากจะเลิกกับแฟนแล้วจะเลิกได้ไหม ในไพ่อะยังบอกว่ามันเหมือนเลิกไม่ได้ ทั้งๆที่ใจอยากเลิกและอยากที่จะมีคนใหม่แต่มันเหมือนยังเลิกไม่ได้เพราะอีกฝ่ายไม่ยอมเลิกแล้วมันอาจจะติดข้อสัญญาข้อตกลงอะไรกันบางอย่างหรือติดข้อผูกมัดอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณอ่ะยังต้องอยู่กันแบบนี้ไปก่อนนะคะยังเลิกจากกันไม่ได้ถ้าเป็นเรื่องแฟนถ้าเป็นเรื่องงานก็ต้อง พยายามทำให้มันเกิดความชำนาญให้มากยิ่งขึ้นแต่ถ้าใครที่ชำนาญอยู่แล้วนะคะคิดว่าชำนาญอยู่แล้วคุณก็ยังวนเวียนที่จะพยายามหาความรู้เพิ่มเติมกับสิ่งนั้นอยู่เพื่อทำให้คุณเนี่ยเติบโตทำให้คุณมีความชำนาญมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะ ก็เรียกได้ว่าจัดว่ามันอาจที่จะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงต้นเดือนแต่ปลายเดือนจัดว่าดีอยู่นะสำหรับชาวราศีธนู จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีธนูแล้วนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ